I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็น เราเริ่มต้นกันที่แฟนหงแดงเฮ FSG เตรียมมอบเงินช้อปปิ้งให้กับเจอร์เก้นคล็อปเสริมทัพแบบเต็มที่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ กลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับเจ้าของทีมลิเวอร์พูลในปัจจุบันก็ได้ออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า นอกจากข่าวที่ออกมาเมื่อวานนี้ว่าพวกเขาไม่มีทางปลดเจอร์เก้นคล็อปออกจากตำแหน่งอย่างแน่นอน และมาในวันนี้ทางกลุ่ม FSG ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนอีกครั้งว่า พวกเขาพร้อมจะสนับสนุนเจอร์เก้นคล็อปต่อไป และมอบเงินใช้จ่ายสำหรับการซื้อนักเตะในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้แบบไม่อั้น เพื่อให้ลิเวอร์พูลกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้อีกครั้ง ในฤดูกาลหน้า ตามการรายงานจากเดลิเมลสื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษ ในฐานะเฟอร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับก็ได้เปิดเผยข้อมูลต่อไปว่า ทางกลุ่มไม่ได้มองว่าแค่ผลงานอันแย่ของทีมในฤดูกาลนี้ แต่พวกเรามองถึงสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปได้สร้างให้กับลิเวอร์พูลมันคือการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ เขาเข้ามาเปลี่ยนลิเวอร์พูลให้กลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุโรปทีมหนึ่งในระยะเวลาเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้น และต่อให้ผลงานของเขาในฤดูกาลนี้จะตกต่ำลงเพียงใด และอาจไม่ติดท็อป 4 และไม่ได้เล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า แต่ทางกลุ่มทุนพร้อมที่จะสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ ต่อไปด้วยงบประมาณการใช้จ่ายที่เต็มที่ เพื่อให้ลิเวอร์พูลกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้า โดยที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลได้รับเงินไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์จากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2018-2019 เมื่อพวกเขาเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศที่มาดริดและเมื่อฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลก็ได้รับเงินส่วนแบ่งสูงถึง 71 ล้านปอนด์แม้ว่าจะพ่ายแพ้ต่อแอตเลติโกมาดริดตกรอบในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งนี่ยังไม่นับรวมเงินสดจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์สโมสรโลกและแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพรวมไปถึงเงินจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ซึ่งทางสื่อก็มองว่าลิเวอร์พูลมีเงินสดอยู่ในคลังถึงหลายร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียว และเงินส่วนแบ่งทั้งหมดที่ลิเวอร์พูลได้รับมาในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา พวกเขาก็ได้ใช้จ่ายเงินไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ในดีลของดิโก้โจต้าและติอาโกอาคันโตราที่ลิเวอร์พูลจ่ายเงินสดไปเพียงแค่ 9 ล้านปอนด์เท่านั้น และที่เหลือการแบ่งจ่ายแบบเป็นเงินงวด เช่นเดียวกับเบนเดวิสและโอซันคาบักที่ลิเวอร์พูลเพิ่งซื้อตัวเข้ามาใหม่ในช่วงตลาดในเดือนมกราคมที่ผ่านมา และสโมสรก็จ่ายเงินไปเพียงแค่ 1.5 ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับการค่ายืมตัวของคาบักและอีก 500,000 ปอนด์ในดีลของเดวิส และลิเวอร์พูลจะผ่อนเป็นเงินงวดให้กับเปรสตันนอร์ทเอนด์จนครบ 1.6 ล้านปอนด์ โดยจากคำอ้างทั้งหมดที่กล่าวมานั้นทำให้เชื่อว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เจอร์เก้นคล็อปได้รับไฟเขียวจากกลุ่มทุน FSG เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสามารถซื้อตัวนักเตะระดับโลกหรือตัวนักเตะเกรด A เข้ามาร่วมทีมได้อย่างเต็มที่ในงบประมาณที่ไม่อั้นซึ่งคาดการณ์กันว่าจะไม่ต่ำกว่า300ล้านปอนด์เลยทีเดียวและตอนนี้ทางกลุ่มทุน FSG มองว่าการทำทีมฟุตบอลสมัยใหม่ก็คือการลงทุนและเป็นการทำธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วและถ้าหากฟอร์มดีทีมก็จะได้รับเงินมหาศาลและหากทีมย่ำแย่ก็ไม่มีเม็ดเงินเข้าสู่สโมสรด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นทางกลุ่มทุนจึงขอออกมาแสดงความชัดเจนว่าเราจะสนับสนุนเจอร์เก้นคล็อปในทุกๆเรื่องอย่างเต็มที่และฤดูกาลหน้าทุกคนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อย่างชัดเจนของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนจากกลุ่มทุน Fenway Sports Group ขอให้สัญญา ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนๆบอลลิเวอร์พูลเตรียมเฮกันได้เลยนะครับเพราะจะได้รับไฟเขียวให้ได้ใช้เงินซื้อนักเตะอย่างเต็มที่แบบนี้แล้วแล้วก็ตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราช้อปปิ้งนักเตะเข้าสู่ทีมแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างแน่นอนนะครับโอ้ยจวดพอไหมพี่น้องจวด ลิเวอร์พูลเตรียมไล่ล่าคริสเตียนฟูลิซิชหลังจากนักเตะอาจจะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโทมัสทูเคิล เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้สั่งทีมงานแมวมองของเขาไปจับตาดูสถานการณ์ของคริสเตียนพูลิซิชกองกลางตัวเก่งของสโมสรเชลซีอย่างใกล้ชิดแล้วและมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะขอซื้อตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้โดยในเวลานี้คริสเตียนพูลิซิชกำลังประสบปัญหาในการลงสนามให้กับเชลซี นั่นเพราะนับตั้งแต่ทิศทางโทมัสทูเคิลเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่แฟรงค์แลมพาร์ด ทำให้จนถึงณตอนนี้คริสเตียนพูลิซิชยังไม่มีการลงสนามเป็นตัวจริงภายในทีมเชลซีเลยแม้แต่นัดเดียวทั้งที่ในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดคริสเตียนพูลิซิชคือนักเตะหัวใจสำคัญของเชลซีและเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งกองกลางมาโดยตลอด โดยณตอนนี้นะครับไม่เพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นที่กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของคริสเตียนพูลิซิชยังรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกที่ตื่นตัวและแสดงความสนใจที่จะดึงตัวคริสเตียนพูลิซิชไปร่วมทีมด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคริสเตียนพูลิซิชกำลังจะหมดอนาคตที่เชลซีในยุคของโทมัสทูเคิลและอาจถูกเชลซีขายทิ้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยเพราะเชลซีกำลังมีแผนที่จะซื้อผู้เล่นรายใหม่และปล่อยผู้เล่นรายเก่าออกจากทีมด้วยเช่นเดียวกัน โดยจากแหล่งข่าวนะฮะได้อ้างอิงถึงความเป็นไปได้ที่คริสเตียนพูลิซิชอาจจะต้องย้ายออกจากเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็มีความเป็นไปได้สูงมากนั่นเพราะในอดีตสมัยที่คริสเตียนพูลิซิช ค้าแข้งอยู่ในเยอรมนีกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเวลานั้นโทมัสตูเคิลก็ไม่ได้ให้โอกาสดาวเตะชาวสหรัฐอเมริการายนี้มากเท่าไหร่และส่วนมากจะจับเขาลงเล่นในเกมแค่บอลถ้วยซะมากกว่าจนทำให้พูลิซิชเลือกที่จะย้ายออกจากทีมดอร์ทมุนด์เพื่อมาอยู่กับเชลซีแต่จนแล้วจนรอดดูเหมือนว่าพูลิซิชจะหนีโทมัสตูเคิลและต้องมานั่งทำงานร่วมกับโค้ชรายนี้อีกครั้งที่เชลซีและก็เป็นดังคาดการณ์นะครับโทมัสตูเคิลก็ drop พูลิซิชออกจากทีมตัวจริงของเขาในทันทีแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยซึ่งนั่นทำให้มองว่าทั้งสองคนนี้น่าจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นัก โดยในตอนนี้เชลซีในยุคของโทมัส ทูเคิลที่ไม่แพ้ใครมาถึง 9 เกมติดต่อกัน ชอบที่จะเลือกใช้งานเมสันเมาท์ ติโมแวร์เนอร์ คายไฮสแวต คอลัมออสซันโอดอย และฮาคิมซีเยกซึ่งทั้งหมดนี้เคยถูกทดลองมาให้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 ของทีมมาแล้ว และเป็นการดูแคลนหมายเลข 10 คนปัจจุบันอย่างคริสเตียนพูลิซิชอย่างชัดเจน ซึ่งนั่นเป็นเหมือนกับการประกาศเป็นในๆแล้วว่าคริสเตียนพูลิซิชกำลังจะหมดอนาคตกับเชลซีนั่นเอง โดยที่ผ่านมานะครับเจอร์เกนคล็อปคือคนที่ชื่นชอบในตัวของคริสเตียนพูลิซิชและทุกครั้งที่ทั้งสองคนพบกันเขามักจะพูดคุยกันเป็นเวลานาน และก่อนหน้านี้ทางเจอร์เกนคล็อปเคยมีข่าวว่าต้องการตัวพูลิซิชมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในเวลานั้นพูลิซิชเลือกที่จะย้ายซบเชลซีด้วยค่าตัว 56 ล้านปอนด์โดยคาดการณ์ว่าหลังจบการนี้ลิเวอร์พูลน่าจะแสดงความจริงจังอีกครั้งในการไล่ล่าตัวพูลิซิชมาร่วมทีมให้ได้ เพราะในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์และพูลิซิชนี่แหละน่าจะเป็นนักเตะที่ตอบโจทย์ทางเจอร์เกนคล็อปในเรื่องนี้พอดิบพอดี เดี๋ยวนี้น่าลุ้นนะครับและมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเกิดขึ้นจริง แต่ก็ขึ้นอยู่กับเชลซีด้วยนะครับว่าจะยอมขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมในราคาที่เท่าไหร่ สโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันเสนอขายเป้าหมายของลิเวอร์พูลมูลค่า 100 ล้านปอนด์ให้กับหงส์แดงในราคาสุดถูกเพียง 30 ล้านปอนด์เท่านั้น สโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกกำลังหมดความอดทนกับฟอร์มการเล่นของอาดามา ตราโอเร่ปีกชื่อดังของพวกเขาในเวลานี้เป็นอย่างมาก หลังจากที่การแข่งขันผ่านไปแล้ว 28 นัด แต่จนถึงณตอนนี้อาดามา ตราโอเร่ยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมได้เลย แม้แต่ประตูเดียวและประกอบกับสภาพการเงินที่ย่ำแย่ของสโมสรทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องออกมาประกาศขายอาดามา ตราโอเร่ให้กับสโมสรลิเวอร์พูลหรือกับทีมต่างๆที่สนใจนักเตะรายนี้ในราคาที่สุดถูกเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงฤดูกาลที่แล้วอาดามา ตราโอเร่กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลและอีกหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับที่ต้องการตัวนักเตะหุ่นนักร่ำรายนี้ไปร่วมทีม แต่ในเวลานั้นนะครับทางสโมสรวูฟดูเหมือนจะได้ใจและตั้งค่าตัวของอาดามา ตราโอเร่ไปไกลถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ลิเวอร์พูลที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับอาดามา ตราโอเร่มาตลอดในช่วงเวลานั้นเลือกที่จะเซ็นสัญญากับดิโก้โจต้าเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลแทนที่จะเป็นตราโอเร่นั่นเพราะในเวลานั้นโจต้ามีค่าตัวเพียงแค่ 42 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งต่างจากตราโอเร่เป็นอย่างมาก โดยในฤดูกาลนี้นะฮะตราโอเร่อยู่ในช่วงฟอร์มที่ตกย่ำแย่แบบสุดๆนะครับพอจนถึงณตอนนี้เจ้าตัวก็ยังทำประตูคู่แข่งไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวแม้ว่าเขามีจุดเด่นที่ความแข็งแกร่งและความเร็วแต่ความสามารถและเทคนิคส่วนตัวของเขานั้นยังไม่ดีพอเท่าไหร่นักนะครับ โดยในตอนนี้สโมสรวูฟได้แจ้งมาทางสโมสรลิเวอร์พูลแล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะขายอาดามาตอเร่ออกจากทีมในทันทีหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัวสุดถูกเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีความคิดที่จะดึงตัวปีกวัย 25 ปีรายนี้มาร่วมทัพแต่อย่างใดและนั่นจะทำให้สโมสรวูฟเป็นที่ต้องการมองหาสโมสรแห่งใหม่ในการปล่อยตัวอาดามาตอเร่ออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยสัญญาของอาดามาตอเร่ในเวลานี้เหลืออยู่จนถึงปี 2023 และแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วสโมสรวูฟจะกระตือรือร้นที่จะต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะรายนี้เพื่อเป็นการกันต้านสโมสรยักษ์ใหญ่ที่จะเข้าถึงตัวอาดามาตอเร่และเป็นการอัพค่าตัวของนักเตะรายนี้เพิ่มขึ้นอีกทางแต่จนถึงณตอนนี้สัญญาของนักเตะก็ยังไม่มีความคืบหน้าและไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมแต่อย่างใดแต่ตรงกันข้ามในเวลานี้วูฟแฮมตันไม่มีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางอาดามาตอเร่และคาดการณ์ว่าพวกเขาน่าจะต้องการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมโดยเร็วที่สุด และตามรายงานจากเดลิเมลระบุว่าสโมสรวูฟแฮมตันกำลังมีแผนที่จะปล่อยตัวอาดามาตอเร่ออกจากสโมสรให้เร็วที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยก่อนที่นักเตะจะราคาตกลงมาไปมากกว่านี้และทางสโมสรก็ต้องการเงินก้อนโตเพื่อเข้ามาพยุงสถานะของสโมสรนั่นจึงทำให้ณเวลานี้พวกเขาจำเป็นจะต้องหั่นราคาของอาดามาตอเร่ลงมาแบบลดกระหน่ำซัมเมอร์เซลเหลือเพียงแค่ 30 ล้านปอนด์เท่านั้น และพวกเขาก็ได้สอบถามไปยังลิเวอร์พูลเลยว่ายังสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ลิเวอร์พูลยังไม่มีคำตอบแต่อย่างใดสรุปตอนนี้ก็คือนะฮะอาดามาตอเร่ทองเริ่มลอกแล้วนะครับและทางวูฟแฮมตันคงย้อมแมวขายใครไม่ได้อีกแล้วเลยรีบลดราคานะฮะเพื่อปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมทั้งที่เมื่อ 12 เดือนก่อนนะครับมีหลายทีมในยุโรปต่างยื่นข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 80 ล้านปอนด์มาให้กับวูฟแฮมตันเพื่อพิจารณาแต่ตอนนั้นทางวูฟโกงค่าตัวไปไกลถึง 100 ล้านปอนด์จนไม่มีใครยอมเล่นด้วยกับดีลนี้นะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 10 มีนาคมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับข่าวเย็นนี้ส่วนในค่ำคืนนี้นะฮะ 2 ทุ่มนะฮะเรามาพบเจอกันหน่อยไลฟ์สดนะครับในการเตรียมความพร้อมของลิเวอร์พูลของพวกเราที่เจอกับอาร์บาเลซิก ที่จะแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับเรามาดูความพร้อมแล้วก็มาพูดคุยกันก่อนเกมนะฮะสำหรับแอดมินเมงโชนะครับแล้วกลับมาพบกันนะฮะ 2 ทุ่มของค่ำคืนนี้ไลฟ์สดนะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันได้สวัสดีครับ